สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการลบทศนิยมกันนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกทศนิยมไปแล้วเนาะ การบวกกับการลบก็มีวิธีการคล้ายกันเลยนะคะเรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ การลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจาย ก็คือไม่มีการขอกระจายมาจากหลักที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะ หรือนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเรียกคำว่าขอยืมนั่นเองนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 0.6 ลบด้วย 0.4 นะคะ อันนี้มีภาพประกอบนะคะ 0.6 ก็คือทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนที่ระบายสีด้วยสีชมพูทั้งหมดคือ 0.6 นะคะ หักออกด้วย 0.4 หักออกด้วย 0.4 นะคะ ก็คือเอา 0.4 เนี่ยออก ก็คือเอาออกไป 4 ช่อง ก็คือเอาออกส่วนที่ครูขีดด้วยสีเขียวนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะเหลือเพียงแค่ 2 ช่องนี้นะคะ ช่อง 1 กับช่อง 2 นี้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเหลือ 2 ช่อง จาก 2 ช่องทั้งหมด 10 ช่องก็จะได้เป็นคำตอบคือ 0.2 นั่นเองนะคะ หรืออันนี้มีภาพประกอบ หรือถ้านักเรียนจะต้องการตั้งลบนะคะ ก็คือเอาตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือ 0.6 นะคะ อันนี้คือตัวตั้ง ส่วน 0.4 เราเรียกว่าตัวลบนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเอาตัวตั้งเป็นตัวตั้งนะคะ ห้ามเอาตัวลบขึ้นมาเป็นตัวตั้งเด็ดขาดนะ 0.6 ลบด้วยตัวลบก็คือ 0.4 นะคะ เมื่อลบกัน 6 ลบ 4 ก็จะได้ 2 ใส่จุดและเลขตัวหน้าก็คือเลข 0 จะสังเกตเห็นว่าเวลาครูทำเนี่ย ครูจะตั้งหลักให้ตรงกันเสมอ เพื่อที่จะสะดวกต่อการลบนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าการลบทศนิยมที่ไม่มีการกระจายให้ใช้หลักการเดียวกันกับการลบจำนวนนับ โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันก่อน และควรลบจากหลักขวาสุดก่อน ก็คือหลักที่อยู่ด้านท้ายสุดก่อนเสมอนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 5.368 ลบด้วย 1.245 นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าด้านท้าย 5.368 เนี่ย ด้านท้ายจุดเนี่ย ด้านหลังจุดเนี่ย มีเลข 3 ตัว อันนี้ก็มีเลข 3 ตัวเหมือนกัน แสดงว่ามันมีตำแหน่งที่เท่ากันแล้ว ก็คือมีทศนิยม 3 ตำแหน่งเท่ากันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอามาตั้งลบกันได้เลยนะคะ ก็คือเอาตัวตั้งก็คือ 5.368 เป็นตัวตั้งนะคะ และลบด้วย 1.245 นะคะ ก็ตั้งหลักให้ตรงเนาะ เรารู้ว่า 8 ต้องตรงกับเลข 5 6 ต้องตรงกับเลข 4 3 ต้องตรงกับเลข 2 และสุดท้ายเลย 5 ต้องอยู่ตรงกับเลข 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งให้ตรงนะคะ วันนี้มีคนผิดพลาดก็มีนะคะ ตั้งหลักผิดหรือเติมศูนย์ผิดนะคะคำตอบก็เลยผิดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาตั้งหลักให้ตรงนะคะ และก็ทำการลบออกมา เช่น8ลบ8ลบ5ก็ได้ 3 6ลบ4ก็ได้ 2 3ลบ2ก็ได้ 1 และ5ลบ1ก็ได้ 4 นะคะ แบบนี้ก็จะได้คำตอบมาคือ 4.123 นะคะ นักเรียนอย่าลืมนำจุดมาเสมอนะคะ จากการที่ครูตรวจงานเรื่องการบวกทศนิยมวันนี้เนาะ ก็จะเห็นว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยลืมเครื่องหมายลบ ลืมขีดเส้นใต้นะคะ เพราะฉะนั้นห้ามลืมนะคะ แล้วก็ลืมว่าต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่ 2 ตัวอย่างข้อที่2เนี่ยจะเห็นชัดเจนเลย 3.75 ลบด้วย 0.6 นะคะ จะเห็นว่า 3.75 หลังจุดมีเลข 2 ตัว แต่ 0.6 มีเลขหลังจุดแค่ 1 ตัว เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เป็นทศนิยมที่มีตำแหน่งเท่ากันก่อน โดยการเติม 0 ไปหลังเลข 6 1 ตัว เพื่อให้มันมี 2 ตัวเหมือนกัน แล้วก็นำไปตั้งนะคะ ตั้งลบออกมา แล้วก็ทำการลบออกมา ก็จะได้คำตอบคือ 3.15 นั่นเอง อันนี้เป็นการลบง่ายๆที่ไม่มีการกระจายนะคะผ่านเนาะ ต่อไปเป็นการลบที่มีการกระจายนะคะ ก็คือแบบเดิมเลยนะคะ ก็เวลาลบให้ทำการลบเหมือนจำนวนนับนะคะ โดยเอาหลักเดียวกันมาลบกันก่อน ถ้าในหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ให้กระจายตัวตั้งในหลักทางซ้ายมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นก่อนจึงหาผลลบ มาดูตัวอย่างนะคะ เช่น 4.83 ลบด้วย 1.751 นะคะ จะเห็นว่า 4.83 มีเลข 2 ตัว 1.751 มีเลขหลังจุด 3 ตัว เพราะฉะนั้นมันยังไม่เท่ากัน เราต้องเติม 0 ไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งลงในตารางเลยนะคะ ตั้งลบเลยก็เป็น 4.830 นะคะ ต้องเอา 0 มาด้วยนะคะ อย่าลืม 0 นะ ลบด้วย 1.751 นะคะ แล้วก็ทำการลบดู 0 ลบ 1 ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปขอกระจายเลข 3 มา นะคะ ขอมาก็เหลือ 2 เหลือ 2 นะคะ เมื่อเหลือ 2 ฝั่งนี้ยืมมาก็เป็น 10 10 ลบ 1 ก็ได้ 9 นะคะ ต่อไป 2 ลบ 5 ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ไปขอกระจายเลข 8 มาอีก จาก 8 ก็เหลือ 7 ยืมมาเป็น 10 ก็รวมกับที่มีก็เป็น 12 12 ลบ 5 ก็ได้ 7 แบบนี้นะคะ และ 7 ลบ 7 ก็ได้ 0 ส่วน 4 ลบ 1 ก็ได้ 3 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 3.079 แล้วก็ไปตอบเป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ นี่คือการลบทศนิยมที่มีการกระจายนะคะ ก็คือการขอยืมขอกระจายตัวหน้ามานั่นเอง พอขอกระจายตัวหน้ามานักเรียนที่สำคัญเลยอย่าลืมหักออก เพราะถ้านักเรียนลืมหักออกคำตอบที่นักเรียนได้มาก็ผิดนะคะ ต่อไปสำหรับวันนี้เป็นแบบฝึกหัดครั้งที่ 8 แล้วเนาะ ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 33 และหน้า 34 ทำทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่าง มีคนทักข้อความส่วนตัวเนาะมาหาครูหลายคนเลย ถามว่าครูขาแล้วด้านล่างต้องทำไหมคะ 4 ข้อที่ไม่ใช่แสดงวิธรรม ให้เติมคำตอบลงไปได้เลย ทำค่ะนักเรียน ครูให้ทำทั้ง2หน้าก็คือทำหมดทั้งหน้านะคะ เพราะฉะนั้นทำหมดทั้งหน้านะคะ ครูยกตัวอย่างข้อที่ 1 มาให้นะคะ ก็คือ 19.19 ลบด้วย 8.01 นะคะ เห็นว่าทศนิยมตัวหลังเนี่ยมันเท่ากันและ ก็คือมีเป็น2ตำแหน่งเท่ากันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอามาตั้งได้เลย เวลาตั้งอย่าลืมว่า 1 ตัวนี้จะต้องอยู่ตรงกับเลข 0 และ 9 ต้องอยู่ตรงกับเลข 1 ตัวนี้นะคะ ส่วนเลข 8 ตัวนี้จะต้องอยู่ตรงกับเลข 9 ตัวนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ก็คือ 19.19 ลบด้วย 8.01 นะคะ 9 กับ 8 ตัวนี้ต้องอยู่ตรงกันเพราะอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ห้ามเอา 8 ไปไว้ตรงนี้เป็นอันขาดนะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น 8 ต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ทำการลบออกมา 9 ลบ 1 ก็ได้ 8 1 ลบ 0 ก็ได้ 1 9 ลบ 8 ก็ได้ 1 และสุดท้ายก็คือดึง 1 ลงมานั่นเอง คำตอบก็คือ 11.18 นั่นเองนะคะ ขอเน้นย้ำเนาะว่า อย่าลืมเครื่องหมาย ถ้านักเรียนไม่ใส่เครื่องหมายครูก็ไม่ทราบว่านักเรียนเนี่ยเอาไปทำอะไรกันนะคะ และอย่าลืมขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งตัวลบและผลลัพธ์ ต้องขีดให้เรียบร้อยและอย่าลืมเครื่องหมายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีงานก็คือหน้า 33 และหน้า 34 นะคะ ก่อนส่งตรวจทานดูให้ครบก่อนว่าทำครบทุกข้อแล้วหรือยัง มีข้อไหนที่ทำแล้วยังไม่ได้ตอบไหมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือพยายามดูคลิปให้จบ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้ย้อนคลิปเนี่ยกลับไปดูอีกรอบนึง ดูวนหลายๆรอบจนกว่าตัวเองจะเข้าใจ แล้วค่อยลงมือทำแบบฝึกหัดนะคะ เมื่อทำเสร็จก็ส่งให้ครูตรวจเนาะ จะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะคะ ถ้านักเรียนไม่ส่งเลยครูก็จะไม่ทราบเนาะ เพราะฉะนั้นครูฝากไว้ 2 หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ